ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ยุคของการเปลี่ยนแปลงเพื่อความทันสมัย ด้วยทรงสนพระราชหฤทัยวิทยาการตะวันตก ดาราศาสตร์ ศาสนา ทรงเปิดรับวัฒนธรรมและมีสัมพันธไมตรีกับชาติตะวันตก เช่น อังกฤษและฝรั่งเศส ทรงพัฒนาประเทศด้านเทคโนโลยีและวัฒนธรรม ให้ทันสมัยเทียบเทียมนานาอารยประเทศ ทรงได้รับการยกย่องเป็นพระบิดาแห่งโหราศาสตร์ไทย และพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย รวมได้รับพระราชสมัญญานาม พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช เป็นสมเด็จพระบูรพกษัตริย์สยามที่ทรงเป็นมหาราชพระองค์หนึ่งของประเทศไทย
สยามสมัย สยามสมัย 2394 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าจอมจักรี ครองราชบัลลังก์ทรงนำพาสยามให้ยิ่งยงทรงพลัง ก้าวไปไม่หยุดยั้งความเจริญทั่วไทย ทรงชี้นำดำริโดยวิทยาศาสตร์เปิดการค้านานาชาติ เลื่องลือกว้างไกล พระองค์ทรงเป็นที่เราศรัทธาไม่คลาย จากดาวแดนถึงดาวพรายจงรักภักดี ส่งเสริมพระศาสนาวิชาการศึกษาฟูเฟื่อง รุ่งเรืองทั้งศาสตร์และศิลป์ให้โลกยนต์ยินชื่อแดนสยามเจริญด้วยวัฒนธรรมมรดกล้ำค่างดงาม เราขอเทิดพระนามพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เราขอเทิดพระนามพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
นั่นมิใช่ราหูแต่เป็นเพียงปรากฏการณ์ดวงจันทร์ลอยมาบดบังแสงตะวัน ไม่นานจันทร์จะคล้อยเคลื่อนออกไปให้แสงคืนกลับ ในหลวงทรงนับคำนวณอย่างแม่นยำคำทำนายท่านคือพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย